Na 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 na.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการเปลี่ยนเมนูนะคะของ Canva ให้เป็นภาษาตามที่เราต้องการนะคะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่ะ ให้คลิกที่สัญลักษณ์ด้านบนนะคะ ที่เป็นรูปตัวคนนะคะ แล้วก็เลือกคำว่า Account Setting ค่ะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนข้อมูลลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นได้ว่ามีคำว่า language นะคะ แล้วก็เราก็เลื่อนหาภาษาที่เราต้องการนะคะ อย่างสมมุติภาษาไทยนะคะ ถ้าเลื่อนก็คงใช้เวลานะคะ เราอาจจะพิมพ์คำว่า ที เอช แล้วก็เลือกภาษาไทยได้เลยค่ะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมนูเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนรูปภาพแทนตัวเรานะคะ เป็นรูปที่เราต้องการได้ค่ะ โดยเอาเมาส์ไปคลิกที่รูปตรงนี้นะคะ จากนั้นค้นหารูปของเรานะคะ เราจะใช้รูปไหนแล้วก็คลิกแล้วก็ Open ได้เลย มันก็จะเปลี่ยนรูปตามที่เราต้องการนะคะ รอสักครู่นะคะ ให้มันโหลดให้เสร็จก่อนนะคะ อ่ะ ก็จะได้รูปตามนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถออกจากหน้านี้โดยการคลิกคำว่า Canva ที่อยู่ข้างบนได้เลยนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอหลัก เป็นไงคะ เปลี่ยนภาษาเปลี่ยนรูปง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Na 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 na.